บ่าวแสนเริ่มหลังปึ้งแล้ว เป็นไงบ่าวแสน
ฮะ
เป็นไง
ผู้ใดว่าเฮ็ดนามันเมื่อยพี่น้องเอ้ย
สบาย สบาย
แน่นอนเนาะอยู่เพิ่น
โดย
มาหยอกมาหัวกันไป เมื่อยก็พอได้หัวพี่น้องเอ้ย
โดย เนาะ
เปลี่ยนกันนั่นแหละ เพราะว่ามันขาดเพื่อสิแล้วเด้ โอ้ มึงไง
มันไฮ่ใหญ่เด้ มันไฮ่น้อย ถ้าไคดอก เฮาบ่ได้หยอดเนาะ เฮาคาดแล้ว เฮาก็แล้วเลย
อันนี้คือหว่านเรียบร้อยแล้ว
แม่น
แต่ว่าได้ตรวจๆๆๆ แค่เดียว
เฮาอันนั้นเด้ เฮา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาต่อกันอีกไฮ่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไฮ่นี้แม่นทางบ่าวแสนสิหว่านเอาไฮ่นี้พี่น้องเอ้ย ให้ทางน้องสายฝนเพิ่นไถเนาะ ไถแล้วก็เอาเข้ามาหว่าน หว่านแล้วก็คาดตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่า <laughs> คันสิเอาเครื่องอันนั้นหยอดเอานะมันบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ มันจะแล้วบ่ทัน เพราะว่ามันเนี่ย น้ำฟ้าน้ำฝนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กับไฮ่นี่มันก็เปียกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันชุ่มแน่นะ กับไฮ่นั่นจะหยอดเอาพี่น้องเอ้ย ไฮ่ลุ่มนี่ก็สิหยอดเอาคือกันเนาะ หว่านเอานะว่าซั่นเนาะ บ่ได้หยอดแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิให้ทางน้องสายฝนเพิ่นไถแล้วก็ให้เพิ่นมาหว่าน หว่านแล้วก็คาดพี่น้องเอ้ย ลุยงานเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ถือว่าบ่ธรรมดา ทางน้องสายฝนเพิ่นกะ เดี๋ยวสิหาเสื้อแขนยาวให้น้องเพิ่นใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเสื้อตอนนั้นเพิ่นตบมื้อเช้านี่เนาะ เลยบ่มีเสื้อแขนยาวใส่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งในเถียงนี่แหละ มีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะว่ะ ใครแน่แต่ว่าบรรยากาศก็บดๆแน่พี่น้องเอ้ย เจ้าฝนสิลงมาไปจักบาดนี่ อ๋อ โต โอ้ ไฮ่นากะพี่น้องเอ้ย แต่ละไฮ่กะสุดอยู่เนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าไถไฮ่นี้แล้ว ไถแล้วก็สิเอาเข้ามาหว่านเนาะ เอาเข้ามาหว่านแล้วก็สิไถไฮ่นี้ต่ออีกพี่น้องเอ้ย ตอนแลงเนาะ ไฮ่นี้ก็สิหว่านเอาคือกัน ไฮ่นี้ก็ลงมาฮอดนี่ก็สิเป็นไฮ่นาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็หว่านเอา ถ้าลำนี่ อู้ย กว่าสิแล้วนี่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลำแต่ละไฮ่ ปีกายนี่เพิ่นก็หว่านนะบ่ ไฮ่นี่ปีกายนี่ ปีกายนี่เพิ่นก็หว่านเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไฮ่นี่ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกไฮ่หนึ่ง ไฮ่นี่เพิ่นสิลำเอาบ่ หรือว่าจั่งใดบุนี่ ไฮ่นี่เนาะ ไฮ่ศพหมู เพิ่นเอิ้นไฮ่ศพหมู ไฮ่ปากเลอพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนี้บัดกว้าง ทางนั้นบัดฮอมพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังอีกหลายไฮ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮาสิได้หว่านเอาเนาะ กระปอกกระแป๊ก แบบว่าผสมผสานไปนำนะ ทั้งหว่านทั้งดำพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็โยนไปอีกกันอยู่ได้ แต่ว่าเฮาดำเบิดนี่ โอ้โห เพื่อสิแล้วก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็ใช้เวลาเนาะ เพื่อลำเพื่อสิแล้ว ต้องใช้คนหลายนะ อันนี้เฮาหว่านเอา อาศัยว่าแล้วไวพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ เอาพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาอีกวันนี้ ไถเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ แต่ละไฮ่ โอ้ย ทางวาสลีกะได้คนงานเพิ่มอีกผู้หนึ่งเนาะ จากหนึ่งเป็นสองว่ะ
ก็คือว่าจังหนึ่ง
สองเป็นสองเป็นสามบัดนี้
กินกับคนทึ่นลงมากินเนาะ แต่หยอดข้าวแล้วเนาะ
คือว่าทางบ่าวสาลีเพิ่นกะแล้วเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ ยังแต่ทุ่งใกล้บ้านเพิ่นเนาะแต่ว่าก็ยังบ่หลายบ่
แม่น ยังสามไฮ่
ยังสามไฮ่
แม่น มันเป็นดินดาก มันก็เลยจะได้ไถ
ยังรออยู่เนาะ
โดย
พอดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พาบ่าวสาลีเพิ่นมาลุยสองมื้อแหละเนาะ
โดย
ทั้งบ่าวสาลีทั้งบ่าวสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุยนำกัน พอโธ่เนาะ บัดแล้วแล้วสิมีรางวัลให้อยู่บ่อันนี้
มีอยู่บ่
ข่อยบ่ได้มีใด
บ่เป็นหยัง
<laughs> ใครอยู่ซั่นเนาะ
ใครอยู่ ช่วยกันนี่
ถ้าว่าแบบมีรางวัลนี่ยอมโลดเลยตัวนี้เด้อ ยอม ยอมตัวนี้เด้อ
เพราะว่าที่ซอยได้ก็ซอยพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าหาแต่จอกแต่จ้างเนาะ
ยอมแล้วแต่ตัวนี้เนาะ
เพราะว่าเฮาก็สิซอยกันนี่แหละ
ใส่กันนี่แหละเนาะ อ่ะ จับให้ข่อยแหน่ ข่อยสิเอานี่ออกก่อน บัดนี้ทางถ้าพอแล้วมาหว่าน <coughs> หว่านเอาบัดนี้ ถ้าว่าสิมากิ้งตัวนี้นะ โอ้ย <laughs> มื้อ
สองมื้อจักแล้วแล้วบ่ กว้างครับ
ต่อยต่อยต่อยไปดิ นี่
ก็บ่ อย่างหนึ่งมันก็
เอาเข้ามาสอบหนึ่งน่ะสิเพิ่นได้น่ะ
ดินมันแนวไหนบ่เสีย ดินมันเหนียว
กับมันก็ใหญ่
กับเปียกแน่เนาะ
แล้วก็สิเอานี่ เอาคาดออกก่อน ว้าว ถ้าอะไรไปแบกไว้กินเป็นเซฟเจ็บเบิดบาดนี่ หนักขี้ดินได้
โอ้ แม่นแล้วขี้ดิน
แก้ไม้ออกก่อน แก้ไม้ออกแล้วก็ เพราะว่าเฮาบ่ได้ต้องการให้มันเกาะเด้ แค่ว่าขูดไปซื่อๆนะ
<coughs>
ขูด ขูดไปซื่อ
โอ้ ใครลอกหญ้าบ่มี เฮาขูดเที่ยวเดียวเลย
ฮะ
หญ้าบ่มีขูดเที่ยวเดียวเลยเหรอ คาดไปเที่ยวเดียวเลย
บ่มีหยังหรอก มันบ่ได้ว่านั่นหรอก อันนี้หญ้านะ
แม่น
แกะออกก่อน โอ้ มันมัดดีแท้
โอ้ ระยะมันหลุดเด้
มันมัดบ่เป็นบ่ได้เด้ ข้อยว่า
ทุกเด้น่ะ ทุก
มีสูตรคือกันเด้นี่กะเนาะ
แม่น บ่มัดแล้วนะ อย่ามัดสักทกจั่งใด มัดสักทกบ่จัก
บ่ โอ้ เชือกนี่ก็ยอมรับเนาะ
เชือกอันสายเกิบจักบ่ หรือว่าเชือกหูยมชกบ่ ทนได้
นี่ส่งไป จะฮู้ว่ามันสาเหตุหยังมันจะขาดนี่
บ่ฮู้แหล้วเนาะ เป็นหยังใช่บ่แซน
เจ้าก็บ่ถามข้อยเด้เนาะ
เป็นหยัง
เคยคนรู้เลยนี่นะ
คนดุ มาเฮ็ดอันไถนาสองมื้อส่งขาดย้อน โอ้ย
โอ้ คนรู้ติ
คนดุ <laughs> เออ บัดคือข่อยมือแตกเลยฮะ คุณหนู
คุณหนู คุณชาย
คุณหนูชาย โอ้ย บ่คือกันเนาะ โอ้ย คือบ่ย่องข่อยว่าคนดุแหน่
ว่าไปคนละเรื่องติ
เออ ว่า
ส่งขาดว่าคนดุว่ะ
ว่าเจ้าขาดคนดุ บัดมือแตกคือข่อยว่าคุณหนูว่าซั่น โอ้ยเนาะ
ข่อยก็เพาะคือกันนี่ นี่น่ะ อันรถล้ม ส่งตัวนี้นะ
รถล้ม
รถล้ม ไถหัวไถดินไปตั้งแต่พู้นเลย ขี่รถจักรกับ อันไปหาประตู ประตูลี หาประตูลี แต่ว่านี่ข่อยแก้เข้าไปให้แล้วรถตกขุม รถล้มเอง อ๋อ หัวไถดินไปวะ ส่งอย่างเงี้ย เถิกไปเลยนี่ สาเหตุส่งตัวนี้ขาดนะ
โอ้ หัวเข่าบ่ได้แตกบ่
เข่าแตกเลย เขียวเบิดเท่านี้นะ หม่องนี้เลยเลย
หม่องนี้เลย
เออ มีคลิปอยู่
เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งอยู่ มีอยู่บ่
มี
เออ เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งเด้อ
มีแต่
มันได้รถตกขุมบ่
ฮะ
รถตกขุมบ่
รถตกขุม
เออ
ตัวนี้เอาไว้แล้วมัดต่ออีกเด้
เออ แม่นนะ อยู่ทีมของเราเด้ นี่ส่วนนี้ยังมัดอยู่
เดี๋ยว เอาแบกมากี่ บ่ได้หนัก บ่ได้ธรรมดา
โอ้ เจ้าบ่เอาไม้ออกก่อนวะกินนี่
โอ้ย บ่คิดว่าสิบ่นั่นเลย ถ้าเฮาเอาไม้ใส่นะ มันสิเกาะขี้ดินไป หลังจากที่ว่าพากันกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พักผ่อน แล้วก็มาลุยต่อคือเก่า
โดย
คือเห็นว่าลืมหมวก เอาคุบลงมาให้น้องสายฝน
เออ
โดย สบาย
โดย สบายดีเด้อเนาะ
นั่งรอให้เพราะฉะนั้น
มัด
แก้คาด
แก้คาดเนาะ
โอ้ เอาออกบ่
แม่น
เพราะว่าเฮาขาดผงเด้เนาะ
เป็นไงน้องสายฝน มื้อนี้คือนั่นแท้ มื้อนี้เป็นจั่งใด ไหวยังไหวอยู่บ่ ไหวก็บอกได้บ่เนาะ สิได้มื้อส่ง
<laughs>
เออ ไหวก็บอกเด้อ สิได้มื้อส่ง
บ่ไหวก็บอกเนาะ
ปีหน้า ปีหน้ามายันบ่ ยันชวนมายันบ่มาอีก
บ่ ขอยัน บ่ เห็นไฮ่นาใหญ่สิ ว่าปีหน้าแล้วน้องบ่ว่างได้บ่แซนบ่ได้
<laughs>
เออ ว่างอยู่เนาะ
เออ ใครอยู่
ใครอยู่ซะก็จะ
แล้วเราบ่กล้าปฏิเสธแล้ว หรือว่ารัดเรา
<laughs> ตอนแรกข่อยก็
ปีหน้าแล้วข่อยบ่ว่างเด้อติ
แม่น
เพราะว่า เห็นไฮ่นาบ่ เราจักแล่นนาแล้วบ่นี่ น้องจักแล้วบ่ แล่นก็มาคุ้งนี้เนาะ มาคุ้งหัว แล้วก็ไปเสี่ยวไปพุ้น ไปทางอันกกเสือกหั้น แล้วก็
แต่แม่นกอันต้นไม้น้อยๆ น่ะก็ลงไปหาซอดข้ามมาพุ้นไปเด้
ซอดอันชุดอันชุดป่า
หากท่านได้สาวบ่ ป่า สาวสุดแล้วบ่
มีแล้ว มีนะ
เบิดแล้ว
มีไฮ่หนึ่งอยู่
อันป่าเฮาแนมเห็นนี่หน้าบ่าวบุญเผย
โอ้
ของเฮาน่ะลงไปสุดหัวนี้
สุดแล้ววะ อยู่แต่กกลูกพุ้นน่ะวะ
แม่น แม่น เสี่ยวไปลงไปสุดหัวนี่ แล้วก็เสี่ยวแงกไปพุ้น ไปพุ้นน่ะมันสิคือเป็นแบบคือด้ามมีดนี้ไปทางพุ้น ยาวขึ้นไปพุ้น
คือด้ามมีด
คือด้ามมีด
เอ้า มันสิทรงคือด้ามมีดอีโต้นี่
โอ้ โอ้ยเนาะ
เฮ็ดแหลมๆ ไปพุ้นแล้วก็ว่ามีสิโต้นๆ เด้
มีคนให้ปักเลิกให้ซุปหมู
โอ้ย
มันธรรมดา
นามี นาตู้อ้วนมีชื่อกูให้เด้
มีชื่อใช่
คือ
อันนี้ให้ควง
ไฮโซตายก็มี ว่า
ไฮโซตายก็มี อันนั้นไฮโซตาย อันนี้ไฮหยัง
น้องสายฝนมาฮอดไฮโซตายเมื่อใดแหละ เมื่อส่งข่อยเด้อ ไทยไฮนี่มา ขนาดว่าไฮนี่บ่ได้เป็นไฮโซตายนะ ก็ยังสิหายใจสิบ่ออกแล้ว
โอ้ย
ลม ลม ลมเนาะ
ลม
ใช่
เที่ยว เที่ยวแต่งัด งัด งัด งัด
เอาจกกันเด้นะ เอาจก เอาปากจกออกมา อันนั้น
นี่มันแก้บ่ได้
ดึงออกบ่ได้บ่
บ่ได้
ดึงโซน ดึงชุดยาวเลย
บ่ขาดเด้ ต้องเอาปากจกน่ะมาถูๆ ออก
มีสามอย่าง
อ๋อ สามอย่างบ่
วางเลยมือ
ฮอดบ่เคิ่งศอกพอ
โอ้
เอาไว้ เอาไว้
เดี๋ยวสิเบิดเลยน่ะ
โอ้ โอ้ สอบหนึ่งบ่ เอ้า แม่นบ่ เขาปลูกบ่นาบ่บาด
อ้าว
เดี๋ยวเป่าหนึ่งอันเสียหวาน
บ่ อันนี้เฮาก็
พออยู่
โอ้ สอบนี่เฮาหยอดตัวหั่นนำ โอ้ นึกว่าหว่านไฮ่เดียวนี่เบิดสอบนี่ <laughs> แม่นบ่สิเนาะ
เอา อันนี้คาดได้เลยบ่นี่ คาดตัดเนาะ
ตัดสิแม่น
บ่ได้คาดทางยาว คาดทางตัด
อันนี้เฮาบ่ได้ปรับอีหยังนะ ไปขูด ขีดไปคล้องไว้ซื่อแม่นบ่ อันนี้เฮาหว่านข้าว เนาะ ตกไปกินอีกเนาะ
<laughs> ข้อยย้านแต่อันพะเนียงมันได้ ข้อยบ่ได้ มันอยากเสียว ย้านจะเสียวถืกตีนหั้นนะ
เสียว เสียว เสียวแฮง ตก โอ้ ตก โทษแท้
โทษ โทษแท้ โอ้ ลมมาเนาะ ขี้ดินยักษ์ แม่น ขี้ดินกบบักใหญ่นะ แม่น ข้าวนี่ โอ้ยเนาะ คำว่าคาดขี้ตมนี่แฮงกว่านี้เด้อ ข้อยว่าเนาะ ไถขี้ตมนะ แต่ต้องมีน้ำเนาะ
มีน้ำแน่นะ ชื่อว่าสู้ตาย
โอ้
กูพาไป
กู ลมแฮงอีหลีเนาะ โอ้ อันนี้บ่ ตัวที่ว่าล็อกนะ เออ กันสะบัดบ่ โอ้ ธรรมดาเด้เนาะ
เวลาเฮาห้วยเนี่ย มันสิบ่ตำกับตีนรถ
กับตีนรถนี่บ่ เออ อ่ะ บ่าวแสนเปิดงานก่อน
มา เดี๋ยวเปิดงาน คาด เอาเพิ่นเบิ่งก่อน เปิดงานก่อนบ่ ตึมๆๆ แล้วบ่
เออ ตึมๆๆ ฮะ มีแต่ว่าอยากเร่ง ฮะ ฮะ บ่ คาดนี่ มันไวกว่าเฮาไถเด้ แม่น มันบ่หนัก เออ แต่ว่าไถนี่มันหนักเด้ โอ้ ไถไปบาดเดียวเลยบ่ บ่ได้กลับคืนบ่ เออ ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่ มันพอดีเหนียวเด้อเนาะ มันออกงามบ่ แม่น ต้องดำสอง ฮะ สองรอบ แม่น ดำสองรอบ มันดำสองรอบมันสิงามเลย แต่ว่ารอบเดียวนี่มันยังเป็นก้อนอยู่เด้ แม่น มันบ่แตก มันต้องได้ดำสองเทื่อ ไถคาดดำสองเทื่อนั่นพี่น้องเอ้ย
ฮะ เออ อันว่านะ เออ จังว่า ว่าพอดีอยู่นี่แหละ เออ
ว่าสิลงมาช่อยบ่
ว่าสิลงมาช่อยได้แล้ว เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว ว่าสิลงมาแต่
เพิ่นแล้วครับ ช่อยก็ให้นั่น
ให้นั่นเหมือนเนาะ จะหว่านเอาไว้เนาะ ให้นี่แล้วเลย
คราวเดียวติ บ่ฮอดชั่วโมงซ้ำบ่
หยอดโอ้ของ
คือแล้ว คือแล้ว <laughs> กำพึกกำพึกแล้วบ่ หว่านละกำพึกกำพึกแล้วติบ่ <laughs> เดี๋ยวอีกประมาณอีกหลายไฮ่อยู่พี่น้องเนาะ พักเบรกซะก่อนพี่น้องเนาะ ให้ทางบ่าวแสนเราคาดซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้บ่าวแสน
ฮะ
เป็นจังได
เริ่มหูดังปึ้งแล้ว
เริ่มหูดังปึ้งแล้ว
เริ่มหูดังปึ้งแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันคาดเนาะ
เออ โดย โดย โดย
เฮาบ่ได้หยอดได้หว่า
โอ้ย ไถขวางแล้วเนาะ คาดขวาง
ครึ่งหนึ่งก่อน
ครึ่งหนึ่งบ่ เอาจักหน่อยก่อน เออ คือว่าครึ่งว่าซั่นกิน กำลังดีใจว่าว่าสิเอาครึ่งหนึ่ง
ได้บ่เจ้า ได้บ่
ฮะ
ได้บ่เจ้าน่ะ
จักแล้วข่อยบ่ได้เคยคาดกันน้ำจักเทื่อ
ลงมาเนี่ยนี่ได้ครึ่งหนึ่งเลย
โอ้
ไปกินดมได้หาปลามันลงเลย
อันนั้นยังว่านะเว้ยฮะ
ไม่ให้ว่าเลย
โอ้ไง แน่นอนดี ดูดเจ้าๆ ลงเนาะ
โอ้ย ดูดเจ้าลง
คำว่าไม้ ก็ยังไม้ยังบ่ยังซาอยู่นี่เรียบร้อย
โอ้ย ตอนนั้นยังว่าให้ต้นๆ ไปเลย
โอ้ เนาะ
ได้ครึ่งแล้วหมด พอเป็นตกเลย
เออ มันจะได้ยกขึ้นเนาะ ຮະ? ໃຫຍ່ບໍ່? ຄັກອີ່ຫຼີຕິ.
ມັນກ່ຽວເຂົ້ານີ້ ໂອ້ ແລ່ນເລີຍແບບນີ້.
ນ້ອງໂອກໄປບໍ່?
ໂອ້ຍ ກ່ຽວເຂົ້ານີ້ແລ່ນເລີຍ.
ໂດຍ.
ເອົາມັນນັ້ນເນາະ.
ເອີ ເຈົ້າຊິໄດ້ຍຸກຢູ່ໄດ້ບໍ່? ເທີ ຍອດດີບໍ່?
ນີ້ຝົນຕົກໜ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ. ໂອ້ຍ ເປັນແລ້ວ ຢ່ານະ ຢ່ານະ ຢ່າເຮັດນະ ຢ່າເຮັດນະ ເຈົ້າເລີຍ ເຈົ້າເລີຍພໍ່ເຖົ້າແລ່ນມາໃສ່ນະ ຢ່າເລີຍ ຢ່າເຮັດເຈົ້ານະ. ສະບາຍ. ແມ່ນ ຂະໜາດວ່າເຮົາໄຖຂວາງເນາະ ຄຳໄຖຍາວອີກສ່ຳໃດ ຄາດຍາວເນາະ ຄາດຍາວນີ້ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເດ້ນີ້. ແມ່ນ. ນີ້ເລີ່ມໂລ່ງແລ້ວ ອຶບ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ?
นั่นแหละ มีหม่องเซาเมื่อยใช่
ฮะ โดย
เพราะว่าขึ้นมาที่นี่มันก็บ่เมื่อยปานใด
คนสิเมื่อยแต่บ่มีน้ำนะ มันโล่มเด้
แม่น แต่ว่ามันมีหม่องเซาเมื่อย
แม่น
คนลงไปเลยนะว่าเฮ้ย
นี่ยุกตลอด ตลอดแฮงเนาะ
ว่าอย่างนั้นเป็นดินตมเลย
เอา พักเบรกซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ให้ทางว่าจะมาพาดซะก่อนเนาะ อ่ะ พี่น้องเนาะ เอา สบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ โดย สบายดี อ่ะ วันนี้ให้ว่าสายฝนเราจัดการก่อนพี่น้องเนาะ บ่าวแสนเริ่มหลังปึ้งแล้ว เป็นไงบ่าวแสน
ฮะ
เป็นไง
ผู้ใดว่าเฮ็ดนามันเมื่อยพี่น้องเอ้ย
สบาย สบาย
แน่นอนเนาะอยู่เพิ่น
โดย
มาหยอกมาหัวกันไป เมื่อยก็พอได้หัวพี่น้องเอ้ย
โดย เนาะ
เปลี่ยนกันนั่นแหละ เพราะว่ามันขาดเพื่อสิแล้วเด้ โอ้โห
มันไฮ่ใหญ่เด้ มันไฮ่น้อย ใครดอก เฮาบ่ได้หยอดเนาะ เฮาคาดแล้ว เฮาก็แล้วเลย
อันนี้คือหว่านเรียบร้อยแล้ว
แม่น
แต่ว่าได้ตรวจๆๆๆ แค่เดียว
เฮาอันนั้นเด้ เฮาขายอันคาดกบเข่าไว้เนาะ
โอ้ เพิ่นคือว่าอันหยอดนี่ อันปล่อยๆ อันนั้นน่ะ ส่ำนี้บ่ได้
แม่น เป็นได
บัดอันข่อยสิปรุงรส
มาเฮ็ดจักทิศหนึ่ง จะว่ายูบจักกี่โพจ้ะเนาะ นี่นะ นี่นะ ยูบจัก
ถ้าไปธรรมดาก็ได้เนาะเอ้ย บ่เน้นก็ได้เด้อ คาดไปธรรมดาก็ได้ บ่เน้นก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่ได้อันปรับดินหยังมันน่ะนะ แค่ขูด เลย จบเลย ลงลงเลยเนาะ
แม่น มันอยากโลมแน่นะ มันเป็นขี้ตมเด้
โลมเนี่ยหม่องนี่นะ
แม่น
ไปนั่งเมื่อย ทานเปลี่ยนกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาแฮงไปก่อน มันตัวนี้มันคือฮ้อนแท้ <laughs> เปลี่ยนทางน้องสายฝนเพิ่นคาดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่
ใส่สูตรนี่บาด
พี่น้องเอ้ย
ตาดีเด้อเนาะ
เต็มชุดเลย
หนักหน่วงได้ช่วงนี้
เนาะ
สักหน้าวิหลังอยู่ยังบ่แล้วช่วงนี้กันนะ
แล้วเฮ็ดหลายโพด
หลายเด้
โอ้ย
ข้อยก็อยากเฮ็ดหน่อยอยู่ แต่ว่ามัน
เฮ็ดหน่อยบ่ได้บ่
เฮ็ดหน่อยบ่ได้
เฮ็ดหน่อยบ่ได้
บ่พอกินบ่
ต้องเอาหลายไว้ก่อนเนาะ โอ้ย
ก็พอแล้วก็เฮ็ดนาแล้วก็มันพอได้ใช้เสียค่าค่านี่แหละ เรื่อง
โอ้ โอ้ โต้มได้หม่องนั้นน่ะ
แล้วข่อยก็
บ่
ข่อยเมื่อย
บ่ บ่ นี่มันยังมีหม่องขึ้นมาอะไร มันบิดนั่นนั่นน่ะ
ของข่อยมันเบิดกูไฮ่ได้ มันมีเหลือแต่สองไฮ่นะ ที่ว่าบ่โล่มอันนี้นะ มาส่วนหนึ่งก็แก่แล้วนี่ ได้อันละตอกๆ เฮาน่ะ
หืม แม่งตอกๆ
ได้จักไฮ่เลย
โอ้ ยอมแล้วผู้ ปะ ยอมแล้วบ่ ถิ่มไปเถียงผู้ โอ้ ข้อยสิมานานแล้ว
คือมันต้องหยอดถุงเนาะ
โอ้ หยอดถุงปีกันนั่นแล้วอยู่นะข้อยว่า เนาะ
มันก็ต้องใช้เวลาแน่แหละ
พอให้เมื่อยได้
อ๋อ เฮาคือบ่หยอดทั้งยาวไปสิโลด
ยาวก็ยาวก็เพื่อกลับมาก็ยังลืมห้อยติบัดนี้
ลืมห้อยเนาะ
<laughs> มันไกลโพด ยาวสิยาวสิยาวก็ยาวก็ได้ย่างไกลอีกคือเก่าบัดนี้
แต่นี่ไปนี่หว่านเอาเนาะ
หว่านเอานี่
ลองปีแรกนะข้อยก็ได้
รถนาหว่านนี่บ่
นาหว่านนี่
แต่เก่าในดำ
แต่เก่านี่สามสองสามบ่อนยังดำอย่างเดียว
โอ้ย มีตมแตกโคกบ่ เออ โอ้
มีผู้เปลี่ยนซอยคาดซอยไถก็ไคอยู่ ตัวนี้แหละสำคัญเป็นงานตัวหนักที่สุด
บ่ได้เซามีแฮงเลยเนาะ
นี่เฮาสั่ง โอ้ย หนักอยู่เลย
ลุยผู้เดียวคือว่าแล้ว
เฮาย่อคาดย่อไถเวลามัน
บ่ได้เปลี่ยนกันเนาะ
บ่ได้เปลี่ยนกันไคเลย นี่ผู้เดียวนี่อยู่
ไม่ได้ไปไป
ไม่ว่า
มาจากที่หนึ่ง
มื้อนี้ มื้อนี้ลาป่วยก่อนมื้อนี้
ป่วยการเมือง
ลาป่วยไปเลย
ลาป่วยก่อนมื้อ ลาป่วยก่อน
มาซอยอันหน้าพ่อเฒ่าสองมื้อลาป่วยว่าซั่น
ข่อยยังอีกยาว ข่อยยังอีกหลาย
ข่อย
โอ้ เดี๋ยวอุเรพวก
จากนี้แล้วก็สิกลับมาไถนานั่นต่อนี่ อ๋อ ไถนาแล้วไปไถนานั่นไปหว่านนานั่นต่ออีก
เนาะ
กลับมาพอดีได้ดำ
ได้ดำต่ออีกเนาะ
ดำต่อเลย ได้ยาวเด้
มันยังโดดเพื่อจะได้ไปนำกัน
ข้าวแล้วดำนา ยาก
ว่าหม่องมันสุดเลยติ
ว่าหม่องสุดเลย
แล้วดำนา
แล้วดำนา
แล้วดำนาว่า ถ้าว่าประมาณ 2 เดือนบัดเกี่ยวได้บาดนี่
แม่น
ภายใน 2 เดือนนั้นบัดพอสิได้ไปสิได้ดำนา
ก็ได้เกี่ยวอีก
เออ เจ้าบัดได้อยู่ครัวเบิ่งน้ำเบิ่งในนั่นนี่เนาะ มันก็ม่วนสิว่านั่นแหละเนาะ แล้วแล้วมันสิว่าปะได้อีกอะ บ่ต้องได้ดูแลนั่นนี่อีกบาด เรื่องนาคือเกี่ยวว่าซั่นซะ เกี่ยวแล้ว
บ่ก็แล้วนะ เนาะ แล้ว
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 เอาขึ้นเล้า แล้วว่ากันอีก ผู้เดียวเด้ ผู้เดียว ถ้าว่ามีผู้เปลี่ยนเฮาก็สิไปได้อยู่เนาะ ผู้เดียว ผู้เดียวปะบ่ได้
เฮ้ย จังเอาเนาะ จะคนมาคาด เพราะว่านั่นน่ะนะ ให้คนมันเปลี่ยนกัน
ยังบ่ได้กลับบ่
ยังอยู่ เดี๋ยวมึงก่อน โอ้ โอ้ ตกเปี้ยซ้ำ
บ่หามัน โอ้ ตั้ง
ฮึบ ฮึบ เอาเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนเนาะ เออ
เด้อเนาะ